ชุมพรสู่ปากเกร็ด จุดหมายปลายทางคือวัด
ฮะ บางทีงงนะงงเพราะว่า หอยทอดน่ากิน ถ้าเป็นแบบ เขาจะมีเป็นพระนอนด้วยอ้วน
เอา
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่นะคะ กับ Walk by Pinnee วันนี้พาทุกคนมาวัดบางจาก
ป่าลอยฟ้ายังคนสวยจ๋าโอ้โหแน่นหนแน่นเลยนะ
มางานฉลองท้าวเวสสุวรรณ
ให้ร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้
นี่ค่ะ อุ้ย
เรียนเชิญจ้า
นี่อยู่ข้างหน้าเลย ไป มีเป็นพระป่าลอยฟ้าด้วยอ้วน
มา เอาทำอะไรก่อนนะใครยังไม่ติดพระป่าลอยเอาคนสวยทำได้
คือเป็นจอดรถข้างนอกนะเป็นของเอกชนเสียค่าจอดเท่าไหร่จ๊ะ
มา
20 บาท
นะมาคัตนะโมพุทธายะจะบริก่อนนะจ๊ะ พี่จ๋าน้องจ๋า
คือจอดแล้วเดินเอาตอนนี้ก็เราจะเดินเข้าซุ้มวัด
ทำบุญร่วมชาติกันโลกกันเนาะ
ไปสำรวจในส่ว
เอาว่าไงหนูบอกยายบอกแม่ทำบุญแป๊บหนึ่งเร็ว
นวัดทางนู้นก่อน
เทพป่าลอยฟ้าทำบุญก่อนใครไม่ทำบุญพระป่าลอยฟ้าพระป่าลอยฟ้าเรียนจะ
เนี่ยโบสถ์ที่เป็นโทนสีม่วง นี่ค่ะ มา 5:30 อันนี้ปู่นิลการค่ะ
ระวังรถนะลูกนะ ทำบุญก่อนนะจ๊ะ พี่จ๋าน้องจ๋า ร่วมด้วยช่วยกันนะจ๊ะ
วุ่นวายเนาะดูรถดิวุ่นวายวุ่นวาย
เอาว่าไงคนสวย ใครยังไม่ติดพระป่าลอยฟ้า
ในส่วนของโบสถ์ธีมสีม่วง
ไอ้เดี๋ยวไอ้ทำบุญแพ้กันลงพระป่าลอยฟ้า
ไปทางไหนก่อนนะวัน
ทำบุญได้นะลูกนะ
วัดบางจากมาทุกครั้ง
ร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้อย่าละกันเลยทำบุญกากุศลที่
สนิทกัน <laughs> สนิทกันอีกแล้วมาบ่อย
นะครับ
เรียกว่าละแวกถิ่น อันนี้โซนตลาดอ่ะอ้วน
ติดได้เลยจ้า
อันนั้นโซนตลาดโซนที่ไปริมแม่น้ำ แล้วเราเดิน survey ทางโซนของวัดก่อน เพราะว่าเขาจะมีจุดให้ไหว้นะเยอะแยะ โอ้เนี่ยรอบโบสถ์ไปทางนี้ก่อนเลยอ้วน
ก็อยากให้รู้ว่า
ทางนู้นจะเป็นโซนตลาดที่เป็นริมน้ำ
เมื่อกายวาจาใจก็ดี
เราจะมาเดินโซนของนี้รอบวัดก่อน
จะทำให้เส้นทาง
นี่เรียกว่าอะไรอ่ะอ้วน
ของการดำเนินชีวิตของพ่อ
สะท้อนแสงอ๋อเรืองแสง
หรือเส้นทาง เราไม่รู้ได้
นี่ด้วยความมายังไม่ฟ้าไม่มืดอีกแล้วจริงๆฉัน
โยมอาศัยพ่อ บางคนมี
เด็กน้อยดูเด็กน้อย
บางคนแก่ มันเป็นเป้า
ว่านั่นมันหนูอ่ะ
เราเกิดมาแล้วเราจะรู้หรือว่าเราเป็นคน
เฮ้ยก็มีโซนของหนูนะมีกระต่ายด้วยมีกระต่ายจะจำหน่ายด้วยเนี่ย กระต่ายตัว180 บาท อ๋อมีอาหารกระต่ายหมดเลยอ้วน ที่เห็นโซนด้านซ้ายมือนี่คือร้านค้าดั้งเดิมนะคะที่มีประจำอยู่ ที่วัดถ้ามาก็คือเจอเนาะ แต่ส่วนโซนด้านขวาเนี่ยก็คือโซนที่ในงานแฟร์ ที่ไล่มาตรงนี้กระต่ายนะมีสร้อยสแตนเลสแล้วก็มีเสื้อ แล้วก็มีเนี่ย กิฟต์ติดผม โอ้โหดูลมวันนี้ลมดีนั่นไงเจอซุ้มแล้วเฮ้ยซุ้มอลังการมากว่ารอบเนี้ย ต้องซุ้มอลังการเนาะวันเนี้ย
ทำไมตอนนี้มันน้อยจัง อ๋อมันเป็นซุ้มอยู่ในนี้ เขาลดลง
ฮะ เขาทำซุ้มแบบดูเป็นงานเป็นการเลยอ่ะคือออกจากเห็นตรงตัวซุ้มตัว เต็นท์ที่เขาจัดอ่ะจัดใหญ่ดูดีเลยอ่ะ แต่เดี๋ยวเราจะไปทางซ้ายมือก่อน วันนี้นี่เป็นคิวงานไปน้องลำไยนะจ๊ะ ดูเลมอน ดูคนเยอะเนาะ ว่ามีไก่ต้มน้ำปลาด้วยอ่ะ เอาเต็นท์ที่ว่าเป็นโลโก้เนี่ยมี2เต็นท์ ไก่ต้มน้ำปลาสีนี้น่ากิน นี่นะครับ ไก่ต้มน้ำปลาสีนี้น่ากิน อ๋อนี่ครับตรงนี้เป็นส่วนของการละเล่นชิงช้าสวรรค์ ทุกอย่าง10 บาท ถึงมาแดดจะร้อนหน่อยนะแต่ว่าได้นะ
ทำแล้ว
เว้ยเฮ้ย
ตัวเองครอบครัวและ
รอบนี้ใหญ่เนาะใหญ่รอบเนี้ย
เชิญเลยจ้ะไม่ต้องเกรงใจ
นี่มีตักปลาระบายสี ชิงช้าสวรรค์
แล้ว มีความสุขก็ขอเชิญ
ตรงนี้เป็นการเล่นหมดเลยอ้วนตรงนั้นเป็นบีบีกัน โอ้ยวันนี้ลมไม่ดีแล้วก็ ขับตอนนั้นมีเนี่ยตกปลามีหลายจุดค่ะ หนูน้อย อ้วนหมดแล้วไป อันนี้เดินเข้ามาตรงนี้เป็นเวิร์กที่มีทั้งรถบ้านบอล บ้านลมนะคะมีรถไฟมีแทมโพลีนมีช้าสวรรค์ เราจะลุยซุ้มแรกเลยซุ้มนู้น คือมาด้วยความฟ้ายังไม่มืดแต่บางคนคึกคักอ่ะความช่วงนี้เข้าใจเนาะงานเข้าพรรษาชนกัน คนก็ต้องแยกร่างแยกผ้าแยกกระเป๋าตังค์ไปเดินแต่ละที่หน่อย เข้าซอยแรกก่อน มีปีกงปีกไก่ นี่หนมเบื้องชิ้นละบาท โอ้ ฮะ โอ้ยปลากระพงทอดน้ำปลาใช่ เอาเป็นตัวเลยนะ180อ่ะเอาไปละไป
ไม่ใช่เอาอะไร
อ๋อเอาก็ปลากระพงทอดน้ำปลาไง อ๋อ เฮ้ยเยอะนะแบบร้านใหญ่ๆเยอะเลยนะ ร้านประจำก็คุ้นๆร้านไม่คุ้นก็อย่างเช่นปลากระพงเมื่อกี้ไม่เคยเจอ โอ้โห เคบับคอนดอก โอ้ย Slurpee 25 บาท เดี๋ยวตอนนี้อย่างแรกคือต้องเดินก่อน นี่ยำปูมงปูม้าอันนี้เป็นอิงทางซ้ายตัวเองก่อนเนาะ อ๋อ ไก่กอและเจ้าประจำที่เจอกันบ่อยๆ คอนดอกอันนี้ของเลมอนกุ้งสด เอาอะไรอ้วนจะเอาอะไรจ๊ะ เอาเป็นว่าเดินดูก่อนเพื่อเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องเล็งว่าเราจะทานอะไร เยอะมากอ่ะ โอ้ นี่มาเดินมาถึงจากซุ้มแรกที่เขามีป้ายนะดูดิ มาตรงนี้อีกซุ้มหนึ่งอ่ะ เราไปทางไหนก่อนเราไปทางซ้าย ก็ดูขนมไทยอะอย่างสวยอะนวลทองขนมไทย ไปทางไหนก็ไปทางซ้ายก่อนไป คุณเดินมาสองช่องนะนั่นก็ช่องแรกหรือตรงไปก่อนมาโอ้ตรงไปก่อนตรงไปก่อนดีกว่า นี่นะครับมีขนมจงขนมจีน มานี่หมูดาวเรือง เจ้าเฮงไส้กรอกวุ้นเส้นทอด คือแต่คนเยอะเลยนะโอ้ ไม่รู้จะซื้อเจ้าไหนเลยเอาตรงๆนี่พิซซ่า แต่พิซซ่าเป็นเมนูที่เขากำลังฮิตช่วงนี้เปล่านี่ แค่ว่าพิซซ่าที่ทำเป็นชิ้นชิ้น25 บาท นี่ครับข้าวเกรียบปากหม้อ อย่างเก๋อะข้าวเกรียบปากหม้อเก๋ น้ำพริกสยาม มีเห็ดยงเห็ดย่างด้วยนะ ปลาหมึกดิหอย ว่าน่าหอยปะหอยปะเออ โอ้โห แสงเสริงนี่ เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาเลยนะจ๊ะ รอคนมืดกว่านี้หน่อยเนาะเออ ไม่ใส่ผมฟู นี่เป็นว่าคนเยอะนะ ไก่ทรงไก่ฉีกเยอะครบอ่ะ โอ้ยมันมีพุทราอย่างเดิมแล้วด้วยเออ นี่ขายไก่นะไก่ร้านเดียวกันไหม อยู่ตรงกันนะหรือทุเรียนระยองดีนะกิน เฮ้ยเดินเพลินมากอ่ะ เดินเพลินมาก
อ๋อเมื่อก่อนมันเป็นลานจอดตรงนี้
เหรอ
เออมันเลยช้างมาไง
อ๋อ ทีงงนะงงเพราะว่า เขาเหมือนจัด location ใหม่เนาะ เฮ้ยอันนี้บอก ชนกันหลายงานแต่ว่าคุณมางานบางจากคุณได้ครบทุกอย่างหมดเลยนะ อ๋อแต่ก่อนเดินมาจากข้างหลังได้ป่ะจอดข้างหลังได้ป่ะ อ๋อเหรอ เฮ้ยเขานี่ไง คุณเจออะไรมั่งล็อกคงคอย วันที่เราอยู่นี่คือวันที่11เจอลำไยนะจ๊ะนี่18เจอล็อกคงคอย14นี่ชมฟรีด้วยเอ้ย อ๋อ มีเล่นส่วนนู้นส่วนนี้ เฮ้ย วันนี้คนต้องคึกคักแน่เลยอ่ะ มาลงมาเมื่อกี้พี่บอกว่าตรงนั้นมีบ้านบอยไปแล้วนะ ตรงนี้มีอีกอ่ะ อ๋อ กว้างเลย โอ้ยไม่ต้องห่วงมีพี่โพลิสด้วย โอ้ยแปลกขึ้นเยอะอะตอนนั้นน่ะ แล้วก่อนเข้าจากเส้นชัยพฤกษ์ได้นะคะ อันนี้ ถ้าใครบอกว่าฉันเคยมาแล้วมาแล้วแล้วมันเหมือนอย่างงู้นอย่างนี้นะอันนี้มาใหม่ เปลี่ยนใหม่ โอ้ยดูไปเรือบังคับโอ้ยเลย โอ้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  โอ้ อ๋อทะลุหากันเดินกันแบบเพลินน่ะ ซิ่งสายสาวนี่ต้องมาแน่นอนดูกางเกงในเด็กที่4 ตัวร้อยอ่ะ น่ารักกางเกงในน้องอ่ะ ไอ้ตรงนั้นเราเดินแล้วนี่หว่าทอดซอยนั้นอ่ะเออ เนี่ยพอดีเดินอ้อมมาทางนี้นะคะเดี๋ยวเราจะกลับไปเข้าตรงป้ายที่มีคำว่าวัดบางจากอ่ะอีกซอยหนึ่ง เนี่ยค่ะคุณจะได้อะไรเนี่ยให้เกาะอีสานทุลงทุเรียนเนี่ยคุณกินได้หมดเลยเนี่ย เฮ้ย กะเพราปากให้ เราตรงไปทางนู้น ต้องออกไปทางนี้ ตอนนี้ถ่านได้อุ้ยเปลี่ยนใหม่อะดีมากอ้วนจำหอยเชลล์ที่ปากเกร็ดแฟร์ได้ไหม เนี่ยเจ้านี้ รือโปะเอาว่าซอยนี้ไม่เข้าเหรอคะ อ้วนเข้าซอยนี้กลับไป เฮ้ยเดินต้องเดินให้ทุกซอยเลยนะ โอ้ โห ตอนนี้เดิน ไปหมด เดินไปหมด มีของกินทั้งนั้นน่ากินทั้งนั้นอ่ะ
เดียวที่อยู่
ฮะ
ที่อยู่เมืองทอง จำน้ำมะพร้าวได้
ใช่ก็ที่เมื่อกี้จำหอยเชลล์ที่ปากเกร็ดได้ไหมคะ
เห็นเป็นเมืองทอง
ปากเกร็ดอุ้ยเอาขนมเบื้องอลังการมากอ้วน ทุกคนเลย ขนมเบื้องแบบอลังการอ่ะ ก็ของทานนั่งทานมีทุกร้านอ่ะ อ๋อนี่ไงบ้านกระดังงาอ้วน ถ้าบ้านกระดังงาคือเราเจอที่บางใหญ่ เห็นไหม บางแบรนด์ดิฉันคุ้นบางแบรนด์ดิฉันไม่คุ้น บางแบรนด์เหมือนเพิ่งมาใหม่ ปลาหมึก ยำปลากุ้งไก่หอย ตรงนี้เขาจะทำเป็นพื้นไม้ไว้เดินได้เดินสะดวกแล้วระวังหน่อย มีไข่ปลาทอดทะเลน้อย พอดีเหมือนพาความแปลกใหม่มาให้ ชุมชนบางจากได้รู้นะได้เจอบ้างนะชุมชนบางจาก คุณดูไส้กรอกเลย
กิน
เขาใส่ของเอาตรงย่างว่ะ ว่าน้องเก๋หมูกระทะ หมูทอด น้ำเลยน่ากิน จะเจอพิซซ่า แล้ว
น้องเก๋
จะได้พิซซ่านี่เป็นเทรนเนี่ยว่าที่อ้วนบอกว่าขอบเขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมที่อ้วนบอกเอ้ยไม่ใช่คนละเจ้ากัน เลยอ้วนโค้กบ๊วยปั่น
น้องเก๋ปะล่ะน้องเก๋หมูกระทะ
ฮะเอาเหรอ
เอาไม่รู้ก็ไปเดินให้ครบก่อนนะ
แต่ก็มีซาบีน่าลุยทุกแฟร์ โอ้แซ่บโคราชดูดิ ไก่แซ่บโคราชอ่ะโอ้โหอย่างนี้ดิฉันไม่ต้องรอวันอังคาร KFC แล้วเนี่ย <laughs> ปลากายก็น่ากิน นี่ขนม โอ้โห นี่หนมจีน น่ากินมาก เดินกลับมาเดี๋ยวเดินวนออกข้างนอก
ไม่อยากจะหนีมันไปให้ไกล
ตรงนี้ออกเป็น open zone แล้ว เนี่ยครับช้างเอราวัณนะ ถ้าใครอยากแบบ โชคดีอย่างเงี้ยก็มารอดเอา แล้วก็เจอฝั่งของท้าวเวสสุวรรณนะจ๊ะนี่ครับสาธุท้าวเวส เด็กน้อยจะเอาให้ได้ <laughs> ถ้ามามีเวลาก็มาเดินเอา เพราะตอนแรกบิมพยายามจะเดินคุมซอย แต่พอเดินแล้วไม่ได้ วนไปวนมา เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เดินกลับไปก็จะเป็นทางข้างหน้าแหละ มีน้อง มะม่วง วันนี้ลมดีอ่ะเดินผมปลิวเลย ถ้างั้นเสาร์วันนี้มาศุกร์ช่วงเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะ ลมดีเดินไม่ร้อนอ่ะ เฮ้ยเขาจัดดีหรือว่าเป็นที่ organize นะ จัดแบบโอเค work อ่ะ
ในสายทานศรัทธา
ตอนนี้โซนทำบุญแล้วไหว้ท้าวเวส
ทุกท่านตอนนี้ได้มาค้าตกหมดเหลือแต่เปลือก นะ โล
เอา
ถ้าใครสนใจ
เข้ามาแล้วทำบุญพระป่าลอยฟ้าอย่างอุ้ยคนสวยคนงามคนนั้นใจดีติดพระป่าลอยฟ้าจะแบงค์เล็บพกกันมาเปิดหน้ากระเป๋าหน้าไอ้ดมรูปหล่อเสื้อขาว
จะมาลอดโบสถ์หรือขึ้นไปกราบในโบสถ์ก็ได้นะคะ มาเดินลอดโบสถ์ ทางนี้เราจะเดินไปที่ริมน้ำ
เข้ามาแล้วติดพระป่าลอยฟ้าจะแบงค์
ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ก็ท่านใดนะครับศรัทธาเชิญด้านบนนะจ๊ะตอนนี้
ยัง
ของมีมาแล้วจ้ะสุดสวยชุดละ100 บาท
ก็คนละ feeling กับฝั่งนู้นฝั่งนี้จะเป็นเหมือน minimal minimal หน่อยเป็นตลาดอะ นะว่านะฝั่งนี้เหมือนตลาดนัดอะนะ อันนี้เหมือนตลาดปกติอะแต่ตรงนู้นจะเป็นเหมือนงานแฟร์ เนี่ยค่ะถ้าใครสนใจจะไปเดินริมน้ำ ไหว้พญานาคเนี่ยเขาแวะซื้อที่ตลาดพวกนี้ได้ แต่ว่าตอนนี้ที่เห็นนะมันไม่ใช่ของกินนะคะ
ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจก50 บาทถูกๆเลยจ้ะ
โอ้เนี่ยทุกคน
ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะ
อ๋อ คือวัดบางจากขึ้นชื่อว่าเป็นแบบ ศูนย์รวมเลยอ่ะ คุณมาใช้เวลาเนาะ คุณมาใช้เวลาได้เลย เพราะว่าวัดบางจากอ่ะจะทำให้คุณแบบมีความหลากหลายมากอ่ะ เราอะเนาะโอ้โห วัดบางจากหลากหลายมากมีตัง กับเวลาอ่ะเออนั่นไงเขาจะมีเป็นพระนอนด้วยอ้วน
พวงกุญแจ10 บาทลายน่ารักเชิญด้านนี้เลยค่ะ พวงกุญแจ10 บาทลายน่ารักเชิญด้านนี้เลย
นอกจากพระองค์ใหญ่สีเหลืองทองตรงนั้นที่อยู่ริมน้ำแล้วนะคะ เขากำลังจะมีพระนอน ปางสายญาติด้วย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ คือทุกแอเรียทุกมุมของเขา สุดอ่ะ อ๋อนี่พวงกุญแจยังสวย อ๋อ โอ้โห น่ะตามเวลาคุณมา Signature เนี่ยคุณก็ต้องไป ชุดเซเว่นนี่กำลังมา เป็นฟอร์มที่น่าภูมิใจโอ้พระนอนตาหวาน นี่ครับพระนอนตาหวานเนี่ย เขาจะมีอธิบาย ว่าอะไร โอ้โห คือเดินเย็น ไม่อ้าวแต่ดิฉันเดิน เหนื่อย <laughs> ถ้าไปต่อก็คือถึงริมน้ำเนี่ยมีซุ้มต้นไม้ด้วยเพราะนั้นจะเป็นปูฤาษีนารอดนะครับ ที่มีเป็นร้อยปางอ่ะ เราไปต่อสักนิดนึง ไปต่อไม่รอแล้วนะ แต่ถ้าออกแนวแบบดั้งเดิมของที่วัดนะ ลงมาทางนี้อุ้ยด้วยนะ ต้นไม้น่ะ อ๋อ คนก็ขายส้มซ่าเหรอนะ อ๋อ โอ้โห ด้วยนะคะมีเครื่องปั้นดินเผาด้วยเหมือนมาจากเกาะเกร็ดเลยอะ เออต้องเป็นคนที่แบบว่าอยากเดินมาถึงริมน้ำนะคะ ถึงจะมาทางนี้ได้ อ๋ออ้วน รู้แล้วตรงริมน้ำไม่ค่อยมีคนเดินมา อ๋อจริงเหรอน่าจะใช่เนาะ เออ ช่วงนี้กระแสเรื่อง วงการพระสงฆ์เนี่ยคือ เอาเป็นว่า ใช้วิจารณญาณเอานะคะเพราะว่าถ้าทางประเทศอ่ะเขาก็ไม่ได้แบบว่าต้อง ประสบปัญหาที่เราเจอนะเราก็เลือกเอา คัดสรรเอาเราแต่สิ่งที่เราสบายใจ เราอยากทำบุญจุดไหนแล้วก็พิจารณาเอานะคะ